และนี่ก็เป็น critter ตัวแรกที่จะตายโดยวิธีการ เชือด <laughs> โอ้ น้องกำลังจมน้ำช่วยด้วย สวัสดีผู้ชมนะคะ วันนี้ด้วยกันกับ NETZTV นะคะ ใน Oxygen Not Included ซึ่ง ตอนนี้ cycle ที่ 400 จะ 80 แล้วอะ ตอนนี้เกมก็จะเริ่มแบบ lag ๆนิดนึงละ <laughs> ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับว่ามันเป็น DLC ด้วยหรือเปล่านะ อาจจะทำให้เครื่องต้องประมวลผลเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ตอนนี้นะคะเราก็เพิ่มเติมระบบหลายๆอย่างเข้ามาเลย เราจะวิจัยเอานี่นะคะ ซึ่งก็วิจัยได้แล้ว เป็นจรวดพลังงานไฮโดรเจนนะคะ ไฮโดรเจนเราไม่มีปัญหานะ เพราะว่าเรามีไฮโดรเจนเยอะอยู่แล้วจากที่เราผลิตออกซิเจนจากน้ำใช่ป่ะ เราได้ไฮโดรเจนมาอยู่แล้ว แต่พอเรามานั่งอ่านดีๆ อ้าว มันเป็น liquid hydrogen ใช่ป่ะ ตอนนี้เราคิดว่าเราน่าจะยังทำไม่ได้นะ liquid hydrogen เพราะว่า จุดที่ทำให้ไฮโดรเจนกลายเป็นของเหลวเนี่ย มันต่ำมากเลยนะคะ มันไม่มี สารไหนที่แบบทำให้ไฮโดรเจนมันแบบ อุณหภูมิลดต่ำไปได้ขนาดนั้นนะ ก็เลยอาจจะใช้อันนี้แทนนะคะ เป็น liquid oxidizer tank เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวจะให้ดูนะ ปัญหาก็คือว่า ไฮโดรเจนนะคะ ไฮโดรเจนเนี่ยจุดเยือกแข็งอยู่ที่ ลบ 252.2 องศาเซลเซียส แล้วเราไปเปิดวิกิดูว่า อะไรที่มันสามารถเย็นได้ต่ำกว่า 252.2 องศาแล้ว ยัง ไม่เปลี่ยนสถานะบ้าง รู้สึกว่ามันจะมีแค่ supercoolant หรืออะไรสักอย่าง ซึ่งเป็นสารที่เรายังไม่มีตอนนี้นะคะ เนี่ยคือตอนแรกเราทำห้องเตรียมไว้เปล่าหรอก อันนี้คือเป็นห้องที่เอาไปทำ liquid oxygen <laughs> เพราะว่าเรากะว่า เอ้ยทำ liquid hydrogen ไม่ได้นั้นก็เอาไอ้นี่ละกัน liquid oxidizer tank นะ ก็คือใช้ออกซิเจนเหลวนะคะ ซึ่งหลักการทำก็ คล้ายๆกับเอาความร้อนออกอะเพราะออกซิเจนเนี่ย จุดที่มันจะเปลี่ยนจากแก๊สกลายเป็นของเหลวนะคะ อยู่ที่ลบ 183 องศาเซลเซียส ก็คือ ตอนนี้จะใช้เครื่องนี้นะ thermal regulator นะคะ เอาไฮโดรเจนเนี่ยมาวนในท่อนี้นะทำให้ไฮโดรเจนเนี่ยเย็นมากๆ เพราะว่าไฮโดรเจนเนี่ยมันสามารถเย็นได้ถึงลบ200กว่าองศาใช่ปะแต่ว่าออกซิเจนเนี่ยเย็นลบ183 องศาเนี่ยก็กลายเป็นของเหลวแล้ว ก็คือเอาไฮโดรเจนที่เย็นมากๆเนี่ยมาผ่านท่อตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะดึงความร้อนออกจากออกซิเจนในห้องนี้ แล้วก็ทำให้ออกซิเจนเนี่ยกลายเป็นของเหลว อันนี้คือที่คิดไว้นะ แต่ตรงนี้เราเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า liquid oxidizer tank เนี่ย ถ้าเกิดเราเอามาใส่ เครื่อง engine ต่างๆเนี่ย มันจะแบบทำให้ไปถึงหรือเปล่า <laughs> มันจะทำให้ไปถึง ดาวโทสทาโนหรือเปล่าโอ้ยตั้งหลาย part แล้วยังไม่ได้ไปเลยอะรู้สึกเซ็งนิดนึงนะคะตอนนี้เดี๋ยวบอกก่อนว่าทำอะไรอยู่นะ ก็คือว่า ตรงนี้นะคะ เรากำลัง จะขนของไปที่บาเกล่านะคะ ก็คือขนเนี่ยค่ะ มีเหล็กกล้า แล้วก็มี sand มีทรายไป เพราะว่าบาเกล่าชอบขาดทราย ทรายน้อยนะคะ แล้วก็เราก็จะขนน้ำไปด้วย เพราะว่าบาเกล่าเนี่ยน้ำมีจำกัด คือไม่มีตาน้ำไง ต้องขนไปให้ นั้นด้านในเดี๋ยวเราเอาทรายมาใส่ด้วยดีกว่าเนาะ ในนี้ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเรื่อง Oxygen เท่าไหร่ เพราะว่าหมายถึงว่าถ้าเราจะไปบาเกล่ามันใกล้ๆนะคะ มันไม่ใช้เวลาไม่นาน อันนี้เราต่อท่อน้ำมาให้แล้ว แต่ว่าน้ำมันยังไม่เข้าไปในแท้ง อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ต่อท่อออกไว้ให้ที่บาเกล่าก็ เตรียมพร้อม เอ้ย ต้องต่อไฟให้ด้วยเหรอ ต้องต่อไฟด้วยเหรอ ตอนนี้บาเกล่าก็กำลังเตรียมความพร้อมนะคะ รอ เพราะว่าถ้าเกิดว่าจรวดลงมาปุ๊บ มันก็จะขนน้ำออกอัตโนมัติเองเลยนะ อันนี้มีคนว่างงาน เราทำอะไรเพิ่มหลายอย่างเลยค่ะ ในกอสซอนเนี่ย ก็อันนี้เป็นท่อที่เราคิดว่าเดี๋ยวเราจะช่วยดึง Oxygen ตรงนี้ออกมา Oxygen เสียนะคะ ออกมาเพิ่ม เพราะว่าตัวแถวนี้ Oxygen เสียเยอะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ย บางที Oxygen ก็ไม่พอ คือหมายถึง Oxygen มันน้อยอะเนี่ย แต่มันก็ออกฟ้าๆอยู่นะ แต่ว่ามันก็น้อยนะคะ ก็จะได้ช่วยใช้ตรงเมื่อกี้ เนี่ยใช้ Oxygen เสียจาก น้ำเน่า ซึ่งมันมีปล่องปล่อยอยู่นะคะ เอามาใช้เพิ่ม ซึ่งตรงนี้เราก็มีเครื่องกรองอยู่ไง มันก็ไม่น่ามีปัญหา ก็หลักๆก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากนะคะ ก็คือมีแค่ไอ้ห้องนี้แหละ ที่จะเอาไว้ผลิต Oxygen เหลว คือตอนแรกอยากผลิตไฮโดรเจนเหลว แต่ว่าอย่างที่บอกมันยังหาของมาผลิตไม่ได้ ก็เลยทำเป็นห้องผลิต Oxygen เหลวไว้ก่อนนะคะ โอเค อ๋อ แล้วก็อีกอย่างนะที่กอสซอนเนี่ย นี่ Wanderer เราใกล้พร้อมจะออกแล้วนะ เป็นแบบเหมาะสำหรับลูก2คนนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราสามารถผลิตออกซิไลด์ได้เยอะแล้วใช่ปะ เราก็เลยคิดว่าไม่เป็นปัญหา เพราะว่าออกซิไลด์แบบ มีเยอะมากค่ะ ผลิตได้ <laughs> จริงๆก็มีเยอะขนาดนั้นหรอก แต่ว่ามันก็ผลิตได้แล้วไง เพราะเรื่อง Oxygen เนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะ แบบสามารถไปอยู่ในอวกาศได้นานๆเลย ก็วางแผนได้เลยว่าอยากจะให้ดุ๊กไปอยู่ในอวกาศกี่วัน เพราะว่าอาหารที่เป็น Swamp Shard เนี่ย 6.5 กิโลกรัม คิดเป็นกี่แคล คิดเป็น 15,000 กว่าแคลเลย ก็ถ้าเป็น2คน อ้าว ก็อยู่ได้แค่7วันเหมือนกัน <laughs> ไม่เราต้องขนอาหารอื่นมาเพิ่มนะ แต่ว่าตอนแรกเราขน Swamp Shard มาลงเนี่ย เพราะว่า Swamp Shard มันไม่เน่านะคะ มันสามารถแบบอยู่ได้เรื่อยๆอ่ะ ไม่มีเน่าเสีย เหมือนอยู่ได้เรื่อยๆ ไอ้พวกพืชกินหัว พวก Swamp Shard พวก Muckroot พวกเนี้ยนะคะ ถ้างั้นเราขนอาหารอื่นมาลงเพิ่มดีกว่า จะได้แบบเผื่อดุกไปอยู่ยาวๆไง เอา roast กับ fruit nut ดีกว่า roast กับ fruit nut มาลง อันนี้คือกะว่าให้แบบลุกไปสำรวจได้ยาวๆอะไรอย่างงี้ แล้วก็ที่โลเวลเนี่ย จริงๆที่โลเวลก็พร้อมจะออกไปสำรวจอวกาศอีกรอบแล้วเหมือนกันนะ โลเวลพร้อมบ่อยมาก เนี่ยมี Oxygen อยู่ 4,000 กว่ากิโลนะคะ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวสร้างเป็นห้องน้ำเนาะ แต่ว่าโอเค ตอนนี้ก็อดแมนไปได้ โจชัวก็ไปได้เอาโจชัวไปดีกว่า โจชัวไปจะชัวร์กว่า เอาโจชัวไปดีกว่านะคะ ก็เหมือนเดิมนะออกไปทำภารกิจสำรวจอวกาศนะคะโจชัว ยังไม่ขึ้นวะอยู่ไหนอะเอาอ๋อเราอาจจะกันไม่ให้โจชัวออกอยู่โอเค <laughs> คือบางทีแบบพอดุ๊กมันเครียดอะค่ะเราจะชอบแบบปิดประตูกั้นไว้ว่าไม่ต้องไปทำงานโซนนั้นโซนนี้อะไรอย่างเงี้ย โจชัวก็เลยแบบเมื่อกี้โจชัวเลยออกมาไม่ได้นะ ก็งงอยู่ว่าทำไมไม่ขึ้นยาน ทุกอย่างโอเคแล้วนะคะ ไปกันเลย แล้วก็ที่บาเกล่าก็เนี่ยกำลังเตรียมความพร้อมรอยานมาจอดนะคะแล้วก็ จริงๆบาเกล่าเนี่ยก็สามารถที่จะออกไปสู่อวกาศได้เหมือนกันนะเพราะว่า ก็ไม่ได้มีอะไรทำเยอะแยะมากมายอยู่แล้วนะคะที่นี่ดาวมันยังแบบขุดไปไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ <laughs> จริงๆตรงเนี้ยเราแบบว่าครั้งที่แล้วที่ขน steel มามันไม่พอเพราะว่าเราลืมไปว่ามันไม่ได้ใช้แค่ 1,200 เป๊ะแต่ว่ามันต้องใช้กับอุปกรณ์ต่างๆในห้องนี้ด้วยนะคะก็คือต้องทำจาก steel ทั้งหมด ก็เลยยังสร้างห้องนี้ไม่เสร็จ <laughs> ห้องที่แบบจะเอาไว้ทำไอ้น้ำนะก็จริงๆที่เนี่ยก็สามารถสร้างจรวดสำรวจอวกาศได้นะแต่ว่าจะมาสร้างไว้ โซนด้านนี้ดีกว่านะคะเพราะว่าฝั่งนี้แบบเริ่มมีการจัดการอะไรเยอะแยะขึ้นแล้วตอนนี้ที่นี่ผลิต steel เพิ่มไม่ได้เพราะว่าเหล็กหมดนะ iron หมด ต้องมาขุดเพิ่มหรือไม่ก็ ขนจากที่อื่นแต่ฝั่งนี้พอขุดได้อยู่นะแต่มันก็มีไม่ได้เยอะมากนะคะ iron ตรงเนี้ยเหล็กตรงเนี้ย จริงๆมันแทบจะสำรวจหมดแล้วแถวๆเนี้ยเพราะว่า ด้วยเชื้อเพลิงมันไปได้ไม่ไกลมากพอนะมันก็จะสำรวจได้แค่แบบ ไม่ไปถึงฝั่งเนี้ยไม่ไปถึงขอบสุดเลยอะค่ะ ไปได้นิดเดียว ตอนนี้ฝั่งนี้ก็อยู่กัน2คน เดี๋ยวส่งบับเบิลนะคะไปช่วยตกแต่ง บับเบิลนี่เป็นแบบ master class เลยนะ เป็นแบบว่าชั้นเซียนของการตกแต่งนะคะ ที่บาเกล่าก็ไม่มีอะไรใหม่มากเหมือนกันนะคะ ก็มีแต่แบบแก้ปัญหาเรื่องทรายอะไรเงี้ยวนไปเรื่อย เพราะว่าอย่างที่บอกแหละรอ steel อยู่ มันเสียจังหวะเนาะกะพลาดไปหน่อยนะคะเนี่ยค่ะอย่างที่บอกว่าดาวนี้นี่แบบน้ำก็มีจำกัดนะแต่ว่ายังจะปลูก Byssal Blossom อีกก็เลยขนน้ำมาเพิ่ม อ๋อแล้วก็นี่เรากำลังจะปรับปรุงเรื่องท่ออยู่นะคะ เพราะว่าเราจะเอาน้ำเสียนะคะ มารดน้ำต้นไม้ <laughs> เอาน้ำเสียที่แบบกองแล้วอะมารดน้ำต้นไม้มันก็จะมีเชื้อไงก็เลยแบบใช้ท่อรวมกันไม่ได้ กับท่อที่เอาไปใช้ทั่วบ้านเป็นน้ำสะอาดที่ไม่มีเชื้อนะคะ อันนี้บับเบิลมารอ warp เราลืมดูโทษที <laughs> ลืมดูอีกแล้ว ลืมดูคือมันจะแจ้งเตือนแหละแต่เมื่อกี้เราไม่ได้ดูเอง โอเคบับเบิ้ลวาร์ปไปแล้ว เกือบตายเนี่ยบับเบิ้ล ก็คือให้บับเบิ้ลนี่แหละมาตกแต่ง อ้าวได้เนื้อมาอีกแล้วนี่ แสดงว่าระบบที่เราเซตไว้น่าจะได้ผลนะคะ ตรงนี้เราตั้งไว้ว่าถ้าเกิดว่ามีมากกว่า3นะคะ ให้เปิดประตูนี้ออก คือแต่ว่าประตูนี้จริงๆจะควบคุมด้วย2เงื่อนไข ก็คือถ้าเกิดด้านบนมากกว่า3แล้วก็ด้านในเนี่ยน้อยกว่า1ก็คือไม่มีเลย ก็คือให้เปิดประตูได้ แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยมันก็ไปควบคุมด้านล่างด้วยก็คือว่าถ้าเกิดตอนนี้ไม่มีแฮทอยู่ ก็ให้ปิดประตูตรงนี้ไว้ ถ้าเกิดตรงนี้ปิดแล้วตรงนี้เปิดใช่ปะมันก็จะเป็นการที่แบบว่า แฮทสามารถเดินลงมาได้อะไรเงี้ย ตรงนี้ปิดตลอดเลยก็ได้เนาะใช่ไหมจริงๆแล้วอะคือจะบอกว่าโอเคตรงนี้อาจจะกลายเป็นแก้ไขเป็นบล็อกไปเลยก็ได้นะคะ คือแบบปิดไว้ตลอด เพราะว่า ยังไงน้ำเราเนี่ยมันเกินขึ้นมาช่องหนึ่งอยู่แล้ว แล้วเราคิดว่ามันจะมีแค่ช่องเดียวไง แต่ว่ามันเกินขึ้นมาเพราะว่า ไม่ได้ดู ไปทำอย่างอื่นอยู่นะคะ แล้วก็ลุกเทเกินแล้ว แล้วก็ พอ สมมติว่าแฮทมีมากกว่า3คือพอไอ้ประตูนี้เปิดปุ๊บใช่ไหม แล้วแบบแฮทเดินลงมาข้างล่างเนี่ย ไอ้นี่มันก็จะ detect ว่า อ้าว มี มากกว่า1แล้วนี่ ก็จะส่งสัญญาณสีแดงก็ทำให้ประตูมุงลวดเนี่ยกลับมาปิดใหม่นะคะ ก็จะเป็นการขังแฮทไว้ในพื้นที่ที่มีน้ำก็ทำให้แฮทจมน้ำตาย อันนี้ก็หลักการนี้เราจะต้องสร้าง auto sweeper เพิ่ม ดีไหม เพราะว่า ช่วยให้แบบสามารถดึงเนื้อขึ้นมาได้เองลุกไม่ต้องลงมา เพราะว่า เนื้อถ้าเกิดแช่ในน้ำนานๆมันก็จะเน่าได้นะคะ แต่ว่าจริงๆดาวนี้คนค่อนข้างว่างนะ เราคิดว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ auto sweeper ก็ได้ เพราะว่า คนว่างงานอยู่แล้ว <laughs> คนว่างงาน เอ้ยนี่ไงดูเอามาใส่แล้ว เย้ มีอาหารอยู่ที่ 50,000 กว่านะคะ ถ้าไป2คนก็อยู่ได้ 25 วัน โอเค พอแหละ เราคงไปอยู่ไม่ถึง 25 วันหรอกมั้ง คิดว่านะ เดี๋ยวจะ เริ่มต้นในการ ออกไปสำรวจจากที่กอสซอนบ้างแล้วนะคะ ซึ่งตัวนี้เราแบบ เฮ้ยเราอยากให้นิดเบ็ดไปมากเลย <laughs> คือนิดเบ็ดเป็นนักวิทยาศาสตร์หนึ่งเดียว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอดู skill ก่อนนะคะ จำไม่ได้ละ จำได้แต่ว่านิดเบ็ดนี่เป็นตัวที่เราตั้งใจปั้นมาก ตอนที่ส่งไปโททาโน่ที่แรกเราตายเนี่ย เราก็เลยแบบรับไม่ได้นิดนึงนะ <laughs> เลยเอากลับมาก่อนนะคะ โอเค นิดเบ็ดเนี่ยมาสาย pure วิทย์เลย มาสายวิทยาศาสตร์อย่างเดียวเลย ลินเซ่ก็ไปสายวิทยาศาสตร์ได้นะคะ แล้วก็เป็นสายขุด เอ้ย สายสร้างด้วยนะ เป็นสายสร้างด้วยนะคะ ลินเซ่เนี่ยชอบวิทยาศาสตร์ แต่ว่าลินเซ่ไม่อยากเป็นนักบินอวกาศนะคะ โอ้ย เราเพิ่งเห็นว่าดาวกอสซอนนี่ผู้หญิงล้วนเลยนี่หว่า เราจะส่งนิสเบตไปก่อน ไปกับ ลินเซ่นะ เพราะลินเซ่เนี่ยก็เป็นทางของ Field Research เหมือนกันนะคะ จุดมุ่งหมายคือไปที่ ไปได้กี่ช่อง 4 ช่อง งั้นมาที่ เราเริ่มงงแล้ว เอาจริงๆนะ <laughs> เริ่มงงกับวิธีการ ดูเชื้อเพลิงอะ แล้วถ้ามาตรงเนี้ย อันนี้ไม่ได้ โอเค นั่นนะแค่นี้ แสดงว่าสีช่องที่บอกนี่คือ round trip ใช่ไหม สีช่องที่บอกนี่หมายถึงว่าไปและกลับนะคะ มากๆ เอ๊ะเดี๋ยวก่อน ลืมไป ขน oxylite มาลงเพิ่มก่อน แล้วก็ช่วยมาปั่นทีเดี๋ยวอาหารเน่า เราลืมคำนวณไปเลยว่าใช้ oxylite เท่าไหร่ถึงจะพอ ดุปอะดุปหายใจ เอา Oxygen วันละเท่าไหร่ 60 กิโลใช่ไหม 2 คนก็เป็น 120 โลต่อวัน โอ้ ถ้ามี 250 กิโลอยู่ได้แค่ 2 วันเอง โอเค ถ้างั้นอาจจะยังไม่ได้ออก <laughs> Wanderer อาจจะยังไม่ได้ออก เพราะว่าต้องผลิต oxylite เพิ่มก่อน คือตรงนี้นะเราจริงๆตอนแรกอะเราทำเป็นโป่งๆไว้เพราะว่า กะว่าเนี่ยใช้ประโยชน์จากแขนกลให้เต็มที่ด้วย แต่ว่า oxylite มันระเหยไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเกิดปล่อยโล่งๆไว้เนี่ย คือเราก็ไม่ได้กะจะปล่อยโล่งแต่แรกนะ เราเนี่ยกะว่าให้มีเป็นน้ำรองพื้นไว้นะคะ ถ้าเกิดพวกแบบสารที่มันระเหยได้พวก beaststone พวก oxylite พวก slime เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในน้ำอ่ะ มันก็จะไม่ระเหยเป็นก๊าซออกมาไง แต่พอดีว่าตรงนี้อากาศมันเย็นนะคะ ด้านบนเนี่ย อากาศเย็นมาก ทำไงก็ไม่หายเย็น ก็เลยแบบขังห้องทำ oxylite ไว้ในห้องก่อน ให้มันร้อนขึ้นมาในนี้ก่อน ซึ่งก็น่าจะได้ผลอยู่นะ เพราะว่าในเนี้ย-11 องศา แต่ข้างนอกเนี่ย-30 องศา ได้ผลอยู่นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ผลเยอะมาก คือแบบใช้เวลานานอยู่อะ ตั้งนานแหละ ก็ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ตอนนี้ขนาดมีไฟโซลาร์เซลล์3แผงนะ ยังเอามาผลิตอันนี้ไม่พอ <laughs> มันใช้ไฟเยอะไอเนี่ย มันใช้ 1,200 กิโลวัตต์นะคะ ซึ่งตัวนี้เราแบบต่อไฟตรงเลยไง แต่ว่าใช้ไอ้นี่เอา ใช้เป็นเนี่ยค่ะ Cycle Sensor ควบคุมการทำงาน เพราะว่า อย่างเมื่อกี้มันเป็นช่วงแบบว่า แสงใกล้หมดใช่ปะล่ะ มันก็เลยจะแบบว่า อาจจะได้กำลังไฟมาน้อย ก็เลยแบบไฟผลิตไม่พอ หรือว่าเราควรจะแบบว่าปรับเป็นวางแผนโซลาร์เซลล์ใหม่ไหม ให้เหมือนกับที่เราเคย หาข้อมูลไว้นะคะ นั่นก็คือว่า ซ้อน2ช่องได้ประโยชน์สูงสุด คือตอนแรกเราวางเรียงๆกัน เพราะว่าเราแบบไม่ได้คิดว่าต้องพึ่งพาไฟจากโซลาร์เซลล์เยอะมาก แต่ตอนนี้รู้สึกว่าต้องใช้ไฟจากโซลาร์แหละ เพราะว่าเอามาผลิต oxylite เนี่ยแหละ ก็เดี๋ยวค่อยเริ่มจากฝั่งนี้ไปแล้วกันเนาะ ว่าข้างล่างแล้วก็ช่างมัน ข้างล่างสร้างไปแล้วช่างมันขี้เกียจรื้อนะคะ เดี๋ยวไฟไม่ค่อยนิ่งอีก นะไปดูเนปจูนแป๊บนึงสิ เป็นไงมั่ง ก็ยังอยู่ดีนะคะ แต่ว่าอาหารน่าจะใกล้หมดหรือเปล่า เหลืออีก2วัน ต้นนี้ก็กำลังโตนะ ไม่รู้จะโตทันหรือเปล่านะคะ ปกติถ้าเราปลูกเนี้ยมันแค่3 cycle ก็โตแล้วอะเร็วมาก น่าจะทันนะ อันนี้ก็จะได้มา600กิโลแคล คือต้นไม้ไม่ค่อยโตเพราะว่าอากาศร้อนนะคะ คือ Oxygen ที่เอามาปล่อยมันร้อนไง นึกออกแล้ว เราไปทำพัดลมไว้เล่นๆที่กอซาซอนเนี่ย เอ๊ะ สร้างไว้ยัง นี่ไง <laughs> ทำไว้เล่นๆ แบบ อยากรู้มันลดอุณหภูมิได้จริงเปล่า แต่ดุกน่าจะแบบว่ายังไม่ได้เอามาใช้เลยหรือเปล่าเนี่ย พัดลมเนี่ย มันต้องใช้น้ำแข็งนะคะ แล้วก็มันจะทำให้แถวนี้อากาศเย็นลงได้หน่อยนึง ลองทำเล่นๆเฉยๆ เพราะว่าเห็นว่าที่เนี่ยมันมีน้ำแข็งเยอะแล้วเราไม่ค่อยได้เอามาใช้ประโยชน์ หรือว่าเราจะลอง ไป Wanderer เลยดี เอา Wanderer ออกไปสำรวจ แต่มันก็จะไปได้แค่เนี่ย 5 วัน ประมาณ 5-6 วันไม่เกินเนี่ย เผื่อเจอดาวใหม่ เผื่อเจอดาวใหม่ เพราะโทซาโน่ถึงจะไปตอนนี้ก็ยังอยู่ไม่ได้อยู่ดีนะคะ เดี๋ยวก่อน บับเบิลยังไม่ได้กลับเลย <laughs> แต่บับเบิลแบบ โอ้ นี่บับเบิลแบบว่าทำผลงานเสร็จเรียบร้อยนะคะ เป็น masterpiece นี่เป็นไงล่ะ ผลงานบับเบิล สุดยอด เนี่ยช่วยทำให้ที่นี่เนี่ยสวยขึ้นเยอะเลยนะบับเบิล เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เอาน้ำแข็งไปไหนอ่ะ มันทำให้เย็นลงได้จริงเหรอ เนี่ยมันก็คงเย็นลงได้หน่อยละมั้ง เนี่ยกลายเป็นเขียวๆนิดนึงนะคะ แถวๆนี้ โอเค แปลว่าได้ผลอยู่นะ เลล่ามาทำการ ปัดเป่าความร้อนออกไปนะคะ เนี่ยช่วงฤดูร้อนก็อย่างเงี้ยแหละ ต้องใช้พัดลมมาช่วย อ๋อใช้น้ำแข็งตั้ง50กิโลเลยเหรอ นี่ ก็เย็นขึ้นแค่รอบๆนี้ คือเราไม่เคยใช้เลย อุปกรณ์เนี่ยมันมีมานานแล้วนะ แต่เราไม่เคยใช้เลย เพิ่งเห็นว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง โอเค เข้าใจแหละ จริงๆแบบขนาดนี้แล้วเนี่ย น่าจะแบบมีปลั๊กไฟนะ แล้วก็ เปิดเหมือนพัดลมที่บ้านเรานะคะ กดสวิตช์เปิดได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องให้ลุกมาปั่นเองไหม ทุกอย่างแบบล้ำขนาดนี้แล้ว พัดลมต้องเอามือปั่น ก็โจชัว จะถึงบ้านยัง ถึงแล้วมั้ง เนี่ยถึงแล้ว เวลากลับถึงเนี่ย เราต้องเป็นคนกดสั่งเองนะ ให้ออกมาได้นะคะ งั้นบางทีดุกมันไม่ยอมออกมา เอา ปวดอื่นเหรอ อ๋อ ขาดอากาศหายใจ โอเค แล้วก็ ตรงนี้ต้องเอาออก เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาต้องกลับขึ้นมากินข้าวบนนี้อีก ร้องไห้อีก จะตายไหมเนี่ย ไปออกไปข้างนอก เครียดถึง 100% พอดี เนี่ยจะตายไปแล้ว เหลืออยู่600แคล ต้องปล่อยให้ร้องไห้ไปก่อนนะคะ ก็ขอให้โจชัวไปกินข้าวทันแล้วกันนะ เราเคยปล่อยให้ดุ๊กแบบว่าหิวจนถึงประมาณแค่แบบ300แคลอะแต่คือไม่ได้ปล่อยนะ แต่ว่าดุ๊กมันวิ่งไปไม่ทันนะคะ อันนี้โจชัวยังร้องไห้อยู่เลย เพราะว่าโจชัวอาจจะออกไปไม่ทันนะ เอาจริง ถ้าโจชัวไปไม่ทันเนี่ย เราว่าเราต้องหาพ่อครัวคนใหม่นะคะ <laughs> เป็นอาการเครียดหลังจากไปอวกาศกลับมาเงี้ยเหรอ ขึ้นมาร้องไห้ตรงนี้มาจะได้แบบ สั่งไม่ได้ด้วย พออยู่อาการเครียดสั่งไม่ได้ บอกว่าให้ขึ้นมาร้องไห้ตรงนี้จะได้ไม่ต้องขาด Oxygen ไง หายร้องไห้แล้ว โอเค ทันไหมล่ะ 300 แคล แล้วอยู่ 300 แคลนะ โจชัวจะวิ่งไปกินข้าวทันหรือไม่ โอเค เอ๊ะ วิ่งไปกินที่ไหนล่ะ มากินที่โต๊ะตรงนี้ โต๊ะตรงนี้ ห้องน้ำปิด ห้ามเข้า ห้ามเข้า ไปกินข้าว เดี๋ยวนี้ รอดแล้ว ขึ้นมา1,000แล้ว โอเค จะไปห้องน้ำก็ไป คือเมื่อกี้เราปิดทุกประตูเลย เพราะว่ากลัวว่าโจชัวจะแบบมัวแต่ไปทำอย่างอื่น แล้วก็ไม่ยอมไปกินข้าวนะคะ ทีนี้เราตั้งใจว่าแบบ จะพานิดเบ็ดไปอวกาศนะคะเนี่ย แล้วอาหารก็ใกล้เน่าแล้วด้วยอะ ต้องไปแล้วแหละ ถ้างั้นนะเนาะ โอเค มาเส้นทางนั้น นิดเบ็ดกับลินเซ่พร้อมหรือยัง อ๋อ ลินเซ่พร้อมมาก นิดเบ็ดก็พร้อมมาก ไปกันเลย เรียกนักบินขึ้นจรวด วานเดอร์เลอร์ เรียกนักบินขึ้นจรวด ตอนนี้นักบินกำลังเดินทางไปจรวด วานเดอร์เลอร์จะออกสำรวจอวกาศเป็นครั้งแรก ซึ่งมีกำหนดเวลา 6 วันในการสำรวจอวกาศ ไม่น่ารีบไปไอ้นี่เลยเนาะ ขนอาหารขึ้นน่ะ รู้สึกแบบอาหารใกล้เน่าหมดแล้วค่ะ นักบินขึ้นยานเรียบร้อยแล้ว เตรียมตัวออกเดินทาง ไปเลย บุ้ม ไปแล้วเรียบร้อย โอเค วอนเดอร์เลอร์ก็ไปอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ นิดเบตเป็นคนขับยาน ตัวนี้เปิดใช้งานแหละ แล้วก็ อันนี้มันใช้ได้กี่ครั้งเนี่ย เราไม่รู้เลย อ๋อ อันนี้ไม่ได้ด้วยเหรอ อันนี้ขึ้นว่ามองไม่เห็นน่านฟ้า น่าต้องเอาไปติดหน้าต่าง ถ้างั้นต้องปรับโครงสร้างในนี้ใหม่ ปรับตอนนี้แหละ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะมองไม่เห็นไง เมื่อกี้ก็ไม่รู้มันขึ้นบอกหรือเปล่า แต่ไม่ได้สังเกตอ่ะ อันนี้ใช้กี่ช่องนะ 1 2 3 ใช้3ช่อง เรากำลังดูว่าเราจะเอาตู้เย็นไปไว้ที่ไหนดี ไว้ตรงนี้แล้วกัน เอาออกซิไลซ์ออก แล้วก็เดี๋ยวตู้เย็นมาไว้ข้างล่างแทน นิดเบ็ดนี่ทำหน้าที่ได้ดีมาก คือแบบเพื่อนทำอะไรไม่สนกลับไปสอง <laughs> ดาวอย่างเดียวเลย ก็ดูโอเคอยู่นะตอนนี้ โอเค เดี๋ยววันนี้ก็มาแค่เท่านี้ก่อนละกันเนาะ ได้เอา Wanderer ออกไปแล้วนะคะ แล้วก็ดีใจแล้ว แล้วจะเป็นยังไงต่อไปนั้นก็ ฝากติดตามต่อไปด้วยนะคะ เฮ้ย อันนี้คือบอกเลยเหรอว่ามีอะไรอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ยเหรอ เพิ่งเห็น อันนี้คือมันอัปเดตเข้ามาใช่ไหมคะ คือมันบอกเลยปะว่า มีบางอย่างอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ยน่าสนใจ อย่างนี้แปลว่าการ สำรวจอวกาศของเราเนี่ยก็จะได้คืบหน้าออกไปอีกระดับหนึ่งแล้วนะคะ ออกไปอีกขั้นหนึ่งแหละ สุดยอดไปเลย ก็ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจไว้ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย